สวัสดีครับ นานแล้วครับไม่ค่อยได้ลง YouTube วันนี้ นะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับวันที่สิบเอ็ด นะ มิถุนาครับ เห็นไหมครับนี่คือนาของลุงพันธุ์ครับเนี่ยเขียวนะครับอายุยี่สิบ สองวัน ตอนนี้นา ข้าวนี้อายุยี่สิบสองวันครับบรรยากาศเป็นไงครับโอ้โห สวยงามไหมครับเนี่ย เตรียมตัวที่จะหว่านปุ๋ยแล้วครับ วิทน้ำเข้านาวันนี้ นะเครื่องวิทน้ำครับ อันนี้บ่อหลานะครับน้ำไหลมาจากคลองเข้าบ่อหลา แล้วก็วิทจากบ่อหลา นะครับเนี่ย เพื่อที่จะเข้านา เป็นไงครับบรรยากาศ น่ะรถของลุงพันธุ์ครับจอด ช่วงเย็นนี้ก็มาเติมน้ำมันครับ เดี๋ยวมาสักสี่ทุ่ม สี่ทุ่มกว่าก็จะต้องมาดูเครื่องอีกครั้งหนึ่ง ทำนาก็เป็นอย่างนี้ครับ ข้าวดีครับข้าวดี ขึ้นดีมาก สุดยอดมากเลยครับ ดูครับวิดน้ำแล้วน้ำไหลเนี่ยนะ ไหลบึ้งเลย อันนี้ช่องนาใต้นะครับ ของเรามีอยู่สี่แปลง แปลงใหญ่สองครับแปลงเล็กข้างล่างสองแปลงเล็กก็น่าจะรวมแล้วน่าจะไม่เกินห้าไร่ครับ แปลงใหญ่นี้น่าจะประมาณ สิบกว่าไร่ครับนี่นี่อีกแปลงหนึ่งครับ แบบนี้ก็มีน้ำเข้าเหมือนกัน เนี่ยไหลครับเหมือนกันครับ ข้าวดีครับ สำหรับแปลง แปลงบนแปลงใหญ่เขียวดีจังเลยครับโอเคครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ และช่วยติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ